โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับยังเป็นฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับไปที่เวลาตีสองก่อนยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแปดทีมนัดแรกนะครับแอสตันวิลล่าจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับลีลจากฝรั่งเศสครับวิลล่ารอบที่แล้วชนะอาแจกประตูรวม สี่ศูนย์ นะครับล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา สามสาม รั้งอันดับห้าในพรีเมียร์ลีกนะครับตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆครับอูไนก็มีผู้เล่นการหลักอย่างดักกัสลุยยูริติลิมัน แนวรุกเลออนไบลี่มุซาดิยาบี้กองหน้าออลลี่วัตกินส์หายเจ็บกลับมาก็ยิงสองลูกในเกมล่าสุดนะครับเจอกับลีล รอบที่แล้วชนะสตวมกราฟประตูรวม สี่หนึ่ง นะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะมาร์เซย์ สามหนึ่ง รั้งอันดับสี่ในบุลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแกนหลักนาบิลเบนทาเลบเลมี่กาเบล่าอานาฮาราซันนะครับกองหน้าเป็นโจนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดาครับเฉยเจิญหนล่าสุดคืออินเตอร์โตโต้ครับ สองพันสอง นู่นเลยครับ ยี่สิบ กว่าปีก่อนในรอบรองปรากฏว่าลิวเป็นฝ่ายเขี่ยวิลล่าตกรอบนะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายกวิลล่าเป็นต่อนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับวิลล่าเล่นในวิลล่าพาร์คแม้ว่าลิวจะผลงานดูดีในลีกเอิงฤดูกาลนี้แต่ว่าวิลล่าในบ้านแข็งแกร่งวัตกินน่าจะมีประตูครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับคู่ต่อมาเวลาตีสองเช่นเดียวกันแต่ว่าไปยูโรปาลีกรอบแปดทีมนัดแรกนะครับเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าสองทีมอิตาลีมาเจอกันเองครับมิลานรอบที่แล้วชนะสลาเวียปรากประตูรวมเจ็ดต่อสามนะครับล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเลเช่ สามศูนย์ เป็นรองจ่าฝูงในเกาโชนะครับสภาพทีมก็ตัวหลักๆยังอยู่ครบนะครับชุกวูเอเซ่คริสเตียนพูลิสิตลาเฟลเลอา กองหน้าโอลิเวียชีรูนะครับเจอกับโรม่ารอบที่แล้วชนะไบรตันประตูรวม สี่หนึ่ง นะครับล่าสุดในลีกโรมดาร์บี้แมตช์ก็เปิดบ้านเบียดชนะลาซิโอมา หนึ่งศูนย์ รั้งอันดับห้าในเกาโชตอนนี้ครับตัวหลักก็ไบรอันคริสเตนเด้แนวรุกเปาโลดีบาล่าเซฟานเอลชาราวีโรเมลูลูกากูนะครับฤดูกาลนี้เจอกันในลีกปรากฏว่าเอซีมิลานชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขาจะมองมิลานเป็นต่อแน่นะครับมิลานอยู่ในช่วงติดลมบนครับชนะมาเจ็ดนัดติดทุกรายการดูแล้วไม่น่าพลาดวัดใจเอซีมิลานครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับปิดท้ายที่เวลาตีสองอีกคู่หนึ่งเบนฟิก้าจากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสเบนฟิก้าเนี่ยเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์รอบที่แล้วมาประตูรวม สามสอง นะครับล่าสุดในลีกบุกแพ้ลิสบอนมา หนึ่งสอง ลุ้นแชมป์ยากเหมือนกันนะครับแกนหลักราฟาซินวาดาบิดเนเรสอังเคลดิมาเรียอาตูคาบาวหัวหอกชาวบราซิลครับเจอกับมาร์เซรอบที่แล้วชนะเบียร่าประตูรวม ห้าสาม นะครับแต่ว่าในลีกผลงานแย่บุกแพ้ลิวมา หนึ่งสาม ครับแกนหลักก็จอแดนแวร์ตูอามีนฮาริสลุยส์เอนริเก้ปีแอร์บริกโอบาเมยังนะครับ เจอหนล่าสุดต้องย้อนไปปี สองพันสิบหก ในรายการนี้เลยนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านเบนฟิก้าเกมเยือนเบนฟิก้าบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเบนฟิก้าเป็นต่อแน่ครับ มาร์เซย์อยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับ แพ้มา สี่ เกมติด ดูแล้วเบนฟิก้าในบ้านยังดูคึกคักมีทั้งตัวดาวรุ่งตัวเก่าอย่างดีมาเรียด้วยครับ วัดใจเบนฟิก้าชั่วโมงนี้น่าจะดีกว่าครับ จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ สรุป สาม คู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับ แอสตันวิลล่า เอซีมิลาน และเบนฟิก้าครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย